สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องรุ่งนภา ชาแนลเด้อจ้า สิพาพี่น้องมาคุบเขียดจับกบคือเก่าเด้อพี่น้อง มาเบิ่งน่ะพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานแฮง สาวรุ่งนภาหัวพอดี ให้พี่น้องเบิ่ง
นี่กบไง โอ้ บ่แม่นกบไงพี่น้อง กบเมบ
มากับตัวแรกพี่น้องเอ้ย เหี่ยวแตกใส่มือพับพับพับเลย
ได้กบตัวแรกครับ
ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง
ครับพี่น้อง หน้าแถวนี้ โอ้ เขามาเคลียร์เบิดแล้ว แปนจนบ่มีหม่องเที่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ได้กบน้อยตัวหนึ่งมาหั่น สาวรุ่งนภาคุบได้ สิพาไปหม่องอื่น ทางใดบุบัน สาวกนิกาก็ได้เขียดน้อยตัวเดียว มีแต่ฮอยเขาเคลียร์เต็ม ไปบัดนี้
ล่ะ จับไว้บ่ ได้บ่ ใส่
ได้พญาเขียดโม่พี่น้อง ว่าล่ะ
บื้ย บ่าวหมอด
พญาเขียด
พญาเขียดมันคือตัวใหญ่แถวแถวนี้เขียดตัวใหญ่เนาะพี่น้อง
ท่านบ่าวสวิตดอกพญาเขียด พญาเขียด
เห็นบ่
หายไป บ่าวสวิตไล่ สาวกนิกาทายบ่ทันดอก เขาแต่ลุ่นอยู่ มา ตัวที่สี่มาแล้ว
ตัวที่สี่ <laughs> นี่ สาวกนิกาได้เขียดพี่น้อง ได้อีกแล้ว
นี่ โอ้ย เขียดโม่นอนยังไงพี่น้องเอ้ย เออ เห็นแต่หัว ฮ่าฮ่าฮ่าหัว
ให้พี่น้อง
โอ้ย เฮ้ย พุ่นน่ะ
พี่น้อง บ่าวหมอด
ใหญ่แฮง ใหญ่อีหลีตัวนี้
อู้ เขียดอีโม่พี่น้อง
เออ ใหญ่ ตัวใหญ่แฮง เขียวยาก ใช่ล่ะ ได้บ่
ได้บ่ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่พี่น้อง
โอ้ย พญาเขียดด้วยกันตัวนี้ โอ้ มัน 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 อ๋อ พี่น้อง โอ้ย เลียนคุบจนเมื่อย เก็บบ่ทันครับ เขียดโม่ โอ้ย ตาย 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 เอ้ย เมื่อย นำตัวนี้จนเมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง มาหันพ้อกบ บัดนี้สาวรุ่งนภาพ้อเขียดไงพี่น้อง
แล้วมันอยู่ไสล่ะ
เขียดไง เออ เดี๋ยวๆ
พี่น้อง
จับขึ้นมา จับขึ้นมา
เอ้ย เหนียวแตกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เขียดโม่มีตัวใหญ่พี่น้อง หันหัวมันขึ้นแน่ เลียดสิลงหัวมัน โอ้ย เอ้ย
ได้กบ
กบเมบ
พี่น้อง กบอีกแล้วพี่น้อง
กบเมบใต้ฟางค่ะ
หมานแท้
หมานแล้ววันนี้
อู้ย เหนียวแตก เอ้า กบ กบพี่น้อง เฮ้ย เอาจับเลย บ่ต้องใช้เวลาโดน มันสิบ่ทัน เฮ้ย
เอากบตัวนี้ไหม
กบคือเขียด
เนี่ยกบนี่
กบน้อย
โอ้ พี่น้อง กบน้อย
<laughs> ไปยาก
เอาไปเอามากบน้อย บ่าวมอได้กบน้อย ว่าแม่นเขียดอีโม่ บ่ได้แท้กบน้อยพี่น้อง เฮ้ย ตัวคุบได้พี่น้องเอ้ย ได้สองตัวเลย
พี่น้อง แฝด
แฝดอีกแล้ว เฮ้ย
กบกับเขียดโม่ มึงเหรอ
กบน้อยกับเขียดอีโม่ ตัวซ้ำกัน เอาโลดกบน้อยก็ได้ อย่า ไอ้ เฮ้ย กบคือเขียดล่ะ เอ้ย พี่น้อง
เขียด
เบิ่งเพิ่นอยู่
นั่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อยู่ในพงหญ้า เฮ้ย ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาก็สวย
มื้อนี้สี่ตัวเลย
เอาดอกคนละมันห่วย
นี่ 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 อู้ ตัวบักใหญ่เลย นี่ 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 โอ้ จังไหนมันตัวใหญ่
บ่าวสวีทได้อีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย นั่น นั่น
หมานอีกแล้วพี่น้อง สาวรุ่งนภาหมานอีกแล้ว ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
เอา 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 โคมไปทาอยู่
เฮ้ย โอ้
โอ้ พี่น้อง
เขียดโม่มีตัวใหญ่
ฮ้อนคัก
ฮ้อนก็อดเอาแล้ว ห้อยแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งนอนยังไง โอ้ย เพื่อนน่ะ
พี่ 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 อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็อยู่ในมือ
เออ ตัวหนึ่งในมือ ตัวหนึ่งในไงพี่น้อง
เออ นั่นไง
เอ้ย
จับมือ
จับ จับ เออ เอาขึ้นมา ขึ้นมา
อุ้ย เออ เพิ่นนอนนิ่งกิ่งเลยพี่น้อง โอ้ สอง
หมานสองตัวเลย สองตัวเลยบาดนี่ คู่แฝดอีกแล้ว
เอา เอา อยู่บ่ นั่นในมือตัวหนึ่ง
สองตัว ปาด เปิดได้สองตัวเลยพุ่นน่ะ ได้ล่ะ เอาตัวที่สามก่อน
เอาตัวสองมาก่อนนี่ ตั้งไว้อยู่พี่น้อง ถ้าเบิ่งอยู่นี่ ใส่ให้เบิ่งก่อน
ได้ทีละสองตัว
เอาจับไว้ท่าติ ไหน
ได้แล้วพี่น้อง
เขียด เออ ได้เขียดอีก
เขียดโม่ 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 หมาน หมาน หมานมื้อนี้ นั่นน่ะ ได้บ่
เกิดเขาซอยคุมอย่างดี
มันบ่แม่นเขียดโม่ มันเขียดอีเขียด
เขียดอีจิกก็ได้
เออ เขียดจิกตัว <laughs> ตัวน้อยๆ นี่เลย
เอิ้นหมู่มาเบิ่งอย่างดี
เห็นก่อน
โอ้ย สองมือสองตีนเลย
มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ อ้ายไส้มัน
ตัวใหญ่ โอ้ย บักอันนี้มักแฝดเว้ยพี่น้อง
ว่าน่ะ
โอ้ย หมอนี่หมานแฝดเว้ย เฮ้ย พี่น้อง ได้ทีละสอง ทีละสอง เอาตัวไปตาหามวนอยู่ดอก
ตัวที่สาม
สาม พุ่น
เนี่ยนะมา
เอาพี่น้อง สาม ตะกะหลาย สามตัว โอ้ย หมอนี่
กำเต็มมือเลยนี่ ตัวที่สี่อยู่หัวเข่านี่
แม่นบ่ตัวที่สี่
แม่น เลือดถืออยู่นะ โอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้สี่ตัว <laughs> บ่นะ เต็มมือเลย
บองเดียวกันเลยพี่น้อง
หมานอีกแล้วพี่น้อง
มาแม่คมข้อตาแล้วเร็ว
ไม่ยัง เออ
ๆเป็นอยู่
บ่น่ะ
เออแนมกล่อง
หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว
เออแนมกล่องอาลา
ใส่ใส่จับขึ้นมาดู
เออ
คักแล้ว ทางฝุ่นคือห้องแห้งแต่บุนี่ได้หยังทางนั้นน่ะ
เอามา โอ้โอ้พี่น้อง
โอ้ยเขียนโมงได้มาหลายจ้ะพี่น้อง
เออเกือบเอาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเต็มคู่เลย
โตลงนี่
โอ้
มองเดียวนี่
ฮ้อนฮ้อน
เออ
ถึงฮ้อนถึงหมานม่วนแล้วพี่น้อง เฮียงละทางนั้น เขียดหือกบ
เขียด
อุ้ย เราเฮ็ดได้เขียด
เขียดหลายอีหลีพี่น้องว่ามีลงถือมองครับ
ใส่ใส่ได้เขียดตัวใหญ่บ่
บ่ค่อยใหญ่ปานใด
ได้อีกแล้วพี่น้อง
ได้อีกแล้ว
เอ้ยบ่องเก่าๆนี่ล่ะเป็น10โตแล้วพี่น้อง
อุ้ย
เออ เทิงฮ้อนเทิงหมานมันก็ม่วนเนาะพี่น้อง แดดฮ้อนก็สู้เอามันได้
ได้บ่คือบ่ เออโอ้ยนั่นน่ะวิวิโอ้ยขึ้น โอ้หมานเนาะมื้อนี้ เออ
นี่พี่น้อง
เอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ เบาสวิตกับสาวกนิกานี่พาลงถึงหมองครับ โอ้ย หมองเดียว คุบบ่ไหวบ่ไหว
เอาสวีทเพิ่นได้เขียดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย
หมองเดียวกันนี่ล่ะ
หมองเดียวกันนั่นล่ะเพิ่นนะ เออหมานคักมื้อนี้พี่น้อง
เปิดพ่อเปิดพ่อ
นี่ล่ะ หากินไปติหากินไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ได้บ่
ได้แล้วพี่น้อง
ได้จักตัวนั่น
หมานขนาดว่าน่ะ
เออเทิงฮ้อนเทิงหมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้กบสองสามตัวแล้วพี่น้อง ก็เขียดพร้อม
เขียดขาค่ำครับ
เบิ่งเพิ่นอยู่
เขียดขาค่ำตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เอาคุบๆดีๆ เออนั่นละโชว์เบิ่งขาเลี้ยงหุยๆบ่
ข้อตีเหลืองอุ้ย
เอ้ยหงายขึ้นมาพวกน่ะ
โอ้ตัวเหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้อง
เขียดขาค่ำพี่น้อง เออเนาะ มัน
ใช่แล้วบัดนี้ เห็นอยู่บ่ คือ
เป็นขะแมงขะแมงอยู่ก็เลยบ่เปิด
คุณทางคุณ
ก็ได้กบเลยพี่น้องทั้งนี้ ได้กบแล้วฟ้อนบักใหญ่
เต้นจ้อย
อุ้ยบ่ได้ซ้ำ ไสล่ะ
นั่นน่ะมันที่เหลืออยู่นี่
อุ้ย เขียดพร้อม
เอากบก่อน
เขียดกบพี่น้องเอ้ย
นี่อยู่นั่นแหละ
อุ้ย เขียดแตก
ปลาตัวบักใหญ่เลย
อุ้ย
ปื๊ด
อุ้ย ข่อยมานั่งเฝ้ากบอยู่บักอย่างโดนนี่
ปาด เขาได้กบแล้วพี่น้อง สาวกนิกาได้กบแล้ว
เดี๋ยวภาพนิ่ง
โอ้ย ตาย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  มาอีกแล้วพี่น้องเขียดโม่ใหญ่
ได้บ่
เขียดมันบ่ได้ ว่าน่ะ
เออ แดดกะฮ้อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มาสวยพี่น้องมื้อนี้ หมานอยู่ ได้ทั้งกบพร้อม
ขอท่าอยู่
ได้กบสองสามตัว เออ อุ้ย ทันบ่ เฮ้ย ถ่ายไว้แล้ว ให้พี่น้องเบิ่ง อู้ สองตัวแล้วพี่น้อง ในมืออีกตัวหนึ่ง กำลังว่าสิใส่ถุง เออ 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 แฮงสวยแฮงหมานพี่น้อง เขียดแถวนี้ก็ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง
ครับพี่น้อง แดดก็ฮ้อนเนาะ สาวรุ่งนภาได้แล้วครับ คือสิแม่นตัวสุดท้ายของรายการละมื้อนี้ แดดฮ้อน เวลาก็เที่ยง เที่ยงสิครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็เมื่อย แดดก็ฮ้อน สู้ก็สู้ครับ เขียดโม่ตัวสุดท้ายพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยนี่ แต่เบิ่งดู โชว์มันแน่
อู้ เขียดก็ตัวใหญ่
เอ้ย เนาะ โอ้ย จุจุจุ
อันนี้ก็จบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ลากับเขียดตัวนี้แหละพี่น้อง ตัวสุดท้าย
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ว่าสิกลับกับพ่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวหมอด เอ้ย เขียดอีหยังซะมาโตใหญ่แท้พี่น้อง ขาวขาวขาว พี่น้องได้ยินแต่เสียงฮ้องโกกโกก
บ่ทันได้พอโตอยู่
บ่ทันได้บ่น่ะ สามโตเพิ่นว่า
สามไปสี่แล้วนี่
อุ้ย นั่น สาวกะดิกา ได้บ่
ได้บ่
เอาพร้อมได้
เดี๋ยว
ใส่
เอาใส่กลางคลิปเจ้า
เออ สาวกนิกาเพิ่นได้เขียดพี่น้อง
ว่าย่างกลับแล้ว อีบพอ
ใส่ได้ใหญ่ปานใด โซ่กล่องนี้นำแน่ เอ้ย เนี่ยซ้ำ พากันขูบเขียดมันหลายพี่น้อง
สอง สามแล้ว สงสัยสิมีอีก
ใส่โซ่กล่องนี้นำแน่
นี่
เออ ได้สองตัวแล้วพี่น้อง
บ่ก็บ่ได้
บ่ได้แล้วเนาะ ขอเชิญได้พอแล้วบ่
อุ้ยพี่น้อง จักอยู่บ่อยู่ เอ้ย แดดก็ฮ้อน เออ
กลับแล้วเด้นี่
คือขนาดสิกลับแล้วเด้นี่พี่น้อง ใส่ บ่ทันเห็นได้บ่
สงสัยก็เลยเคลียร์เบิ่ง
ได้จักตัว
ตัวหนึ่งพี่น้อง
โอ้
โชว์เพิ่นแน่ โอ้ย มาคราวเดียวพี่น้อง โอ้ย กบพุ่นน่ะ กบโดดขึ้นตึง